อีกจุดหนึ่งคือชุมชนเหมืองแดง เหมืองแดงก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่วิกฤตเหมือนกันก่อนหน้านี้มีการแจ้งเข้ามาว่ามีคนติดอยู่ด้านในเป็นจำนวนมากวันนี้ทีมของร่วมกตัญญูเหมือนกันค่ะของพี่ท็อปพี่ไทยได้รับแจ้งบอกชุมชนเหมืองแดงมีคนติดอยู่ด้านในไม่ได้กินข้าวมา สองสาม วันติดต่อไม่ได้คุณผู้ชมคะ ก็เลยอยากให้เข้าไปตรวจสอบเป็นทีมของฝั่งพี่ไทยเอกพันธ์วันนี้ต้องแยกกันนะคะก็เอาทีมใช้เรือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปตรวจสอบแล้วเอาอาหารเนี่ยเข้าไปเพื่อจะเตรียมแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเห็นบอกระหว่างนั้นชาวบ้านอยู่บนชั้นสองค่ะเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาก็โบกไม้โบกมือให้โ
โอ้ยคุณดูน้ำ
ตอนนี้อยู่ในชุมชน
อ้โห
อันนี้ไม่ใช่บ้านน้องใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฝากแชร์ให้ด้วยนะ
ไอ้ที่เขาฝากมาไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งประตูสีฟ้า ไม่ใช่
ของเราอยู่นู้นไม่ใช่เหรอไอ้เกาะอันนั้นไม่ใช่เหรอเอาน้ำมาให้
หาอย่างเงี้ย
ซ้ายหรือขวาวะพี่
แล้วก็ขวา
ขวาขวา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาข้าวกันแล้วนะ
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้เราเราขวาใช่ไหม
ข้าวยังคะ
อ๋อบ้านเราอยู่ซ้ายเหรอ
ได้ข้าวยัง โอเค
นี้
พี่ลงเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งน้องซ้ายมือหน่อย
บ๊ายบาย
เราได้เด็กได้ลงแล้วนะ
เดี๋ยวมันโดนหางเรือ
ส่วนใหญ่ก็ความช่วยเหลือเขามาหรือยังสัญญาณ
นิดนึงนะไปนิดนึง
อู้สัญญาณสัญญาณ
ใครยังไม่ได้ทานข้าวบอกนะครับ
โอ้
คุณผู้ชมคะแล้วจังหวะที่เรือเข้าไปด้านในเห็นบอกมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือบอกพี่ขอขึ้นเรือไปด้วยได้ไหม
เขาฝากมา
อืม
จะเข้าไปหาพ่อกับแม่ที่อยู่ด้านในก็ให้น้องเนี่ยนั่งเข้าไปด้วยค่ะแล้วจังหวะนั้นพอผ่านบ้านเขา คุณผู้ชมแม่รออยู่หลังคาบ้าน
โอ้ย
กินข้าวยังครับ
เดี๋ยวนะคุยขอรุ่น
จะเอาเอาอะไรไหมเอากาแฟไหม
ใช่ไหมใช่ลูกไหม
เอากาแฟ
ใช่ลูกชายเราไหมใช่นะ
อ่าบาย
ใช่ลูกชายเรานะจำจำหน้าลูกได้นะ
เขาบอกว่าสามวันไม่ได้เจอนะ
ไอ้เหยียบเข่าเนี่ยตัวเล็ก
เหยียบเขานี่เหยียบ
เหยียบเข่า
นี่นี่เหยียบเลยลูกเหยียบเลยไม่ต้องเกรงใจอย่าเหยียบหัว
เหยียบเข่านะเหยียบเข่านะเออเหยียบเลยเออ
เหยียบหัวอย่างเดียว
พอ เหยียบขาได้อย่าเหยียบหัวเอาอึบฮึบ
ปล่อยปล่อยอยู่เฉยๆอย่าเก่ง
ฮึบ อย่าเก่งลูกอึบทิบทิบ
คานไปลูกคานไป
ระวังระวังตะปูลูกระวังตะปู
คานไปคานไปเออ
อ่าแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั่งลูก โอเค ไป
<laughs> คร
ให้โชคัดีนะจ๊ะ
บ
ส่งพี่หมุนเรือนะ
ขอบคุณครับ
นี่
ลูกเนี่ยออกไปขอความช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็พออ่ะเห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาแม่ก็
ข้าวยังครับ
คือวันนี้ถามว่ายิ้มได้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันไม่เพิ่ม
ใช่ไหมใช่ลูกไหม
อืม
มันเริ่มลดแล้วแต่ไม่เพิ่มคุณผู้ชมคะก็เลยยังไม่ออกมาข้างนอกกันแต่คนที่อยากออกมาข้างนอกก็มีเหมือนกันเราเนี่ยล่องเรือเข้าไปจุดด้านในที่บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนขอให้ไปช่วยนะคะแล้วพอไปถึง
ใช่ลูกชายเราไหม
เห็นบอกว่าเป็นคุณยายท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้านแต่พอไปถึงบ้านหลังนั้นเนี่ยมีหน่วยงานมาช่วยออกไปแล้ว
คือเราก็นำเสนอแล้วครับคุณผู้ชมสื่อมวลชนเรามีการนำเสนอคือแต่ละคนน่ะแจ้งช่องทางมาหลากหลายช่องทางถูกไหมฮะเราก็พยายามนำเสนอว่าไอ้ตรงจุดตรงเนี้ยมีคนขอความช่วยเหลือนะแล้วบอกมีคุณยายเนี่ยตอนที่คุณไทยเอกพันธ์เองเนี่ยล่องเรือเข้าไปด้านใน แล้วก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีคุณยายบอกเนี่ยอยู่ในจุดตรงนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วเขาบอกมีหน่วยงานก่อนหน้านี้ช่วยไปแล้วคุณผู้ชมฮะ ทีมร่วมกตัญญูก็เลยเข้าไปตรวจสอบด้านในว่ามันยังมีพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ด้านในไหมถ้าคุณผู้ชมลองดูภาพไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกไหมน้ำเนี่ยท่วมมิดรั้วแล้วนะฮะชั้นหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนต้องอยู่ที่ชั้นสองหมดเลย แล้วนี่คือรอยยิ้มฮะของทีมกู้ภัยที่เข้าไปแล้วบอกเนี่ยแค่น้ำขวดเดียวอ่ะก็ประทังชีวิตเขาไปได้ต่อไปแล้วเห็นมีการบอกเราไปคุยกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมได้รับการร้องขอจากเด็กผู้หญิงสิบสามปีบอกให้ช่วยพาออกไปข้างนอกหน่อยเพราะ อยากจะไปพักอยู่กับญาติไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว โดยมีการบอกแล้วก็คุยกันว่าติดอยู่ในบ้านตรงนี้ มาทั้งหมดสามวัน แล้วเช้าวันนี้ บอกกระแสน้ำตรงนี้มันแรงมากหน่วยงานต่างๆเข้าไม่ถึงน้องเลยบอกว่าขอให้พี่ไทยเอกพันธ์พาหนูออกไปหาญาติข้างนอกได้ไหมไม่อยากอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ถ้าตัวเล็กก็เอาไปถ่วงหลังเลยเพราะเดี๋ยวหัวกดไม่ได้เลย
พี่พี่เดินออกมาซ้าย เดินออกมาซ้ายพี่พี่ยกมือยกขาสูงหน่อยยกขาสูง
คนเดียวใช่ไหม
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ตรงผมเนี่ยไม้หินอ่อนแต่หันมันหันเนี่ยผนัง
เนี่ยขึ้นกับขึ้นตรงโด่งไง
เนี่ยมายืนตรงผมก็ได้เนี่ย
ไม่ขึ้นตรงโด่งไง
ไม้หินอ่อน
โอเคเดี๋ยวให้พี่ไทยยืนตรงนั้นไงให้พี่ไทยขึ้น
จะรับน้ำหนักได้เปล่า
ไม่ไม่ให้ให้น้องยืนมุมนี้
ให้น้องขึ้นเรือตรงนี้เลย
รับหนักให้หนึ่ง
น้องเหยียบขาพี่นั้นหนึ่งนะ
นี่นี่นี่
ไม้หินอ่อน
อ่าเหยียบไว้อ่า อ่าเหยียบไว้ได้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
จับเชือก
เหยียบเหยียบขา
หันหลังเลยครับหันหลังเลยเดี๋ยวดึงขึ้นเรือ
หันหลังไปเลย
เดี๋ยวไม่ไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่ะเป็นหนึ่งอุ้มเลย
อยู่ตรงตัวพี่
อุ้มเลยพี่อุ้มเลยโทษนะลูก
เออเออโอเค
ไปเราเกรงใจน้องเนาะ
ขึ้นกำลังออก
กินมาม่า
กำลังออกไม่ค่อยมีสัญญาณ
มีหมูอยู่
มีอยู่แล้ว แล้วมีคนเอาข้าวมาส่งให้หนูไหม
เพิ่งมีวันนี้
แล้วในบ้านมีคนแก่มีอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
มีคนแก่คนหนึ่ง
เขาไม่ออก
แล้วน้ำมันแรง
อยู่ในบ้านกับพ่อแม่ค่ะ
ไม่ยอมออกไปข้างนอกเหมือนกัน
ออกไม่ได้แต่ว่ามันไม่มีคนรับออกไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำมันเชี่ยวแล้วก็
คือเขาก็อยาก
ได้ยินไหม
ที่ผ่านมาเคยเจอน้ำท่วมแบบนี้ไหม
เจอค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอหนักเหมือนรอบนี้ รอบนี้หนักมาก
นี่
นี่ค่ะตรงนี้เป็นชุมชนเหมืองแดงนะคะก็จังหวะนั้นเองน้องผู้หญิงคนนี้จะออกมาข้างนอกคุณผู้ชมคะจังหวะที่มาถึงข้างนอกมาเจออีกเป็นแม่ลูกตอนนั้นแม่เนี่ยพยายามอุ้มลูกซึ่งเป็นทารกนะคะจะเดินลุยโคลนกันออกไปด้านนอก ทีมของพี่ไทยเอกพันธ์เลยต้องจอดอีกช่วยเหลือค่ะนำตัวขึ้นเรือมาด้วยกันแล้วจะออกมาข้างนอกด้วยกันค่ะ ใจเย็นๆนะ
ฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นทีมนี้ก็ปฏิบัติงานไปภารกิจในช่วงสายฮะคุณผู้ชมอย่างที่อมรินทร์ทีวีเรานำเสนอไปคือนั่งเรือไปเพราะหลังจากที่รับคุณแม่กับลูกๆไปแล้วเห็นบอกว่ามีการรับแจ้ง แจ้งเหตุว่ามีคนป่วยสองคนติดอยู่ด้านใน ทางด้านของทีมพี่ไทยเองก็นั่งเรือไปเพื่อที่จะไปรับคนป่วยสองคนที่ติดอยู่แล้วบอกเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่กระแสน้ำมันแรงมากครับคุณผู้ชมจนไม่สามารถที่จะไปถึงบ้านหลังนั้นได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเรือล่มตรงตรงตรงจุดนี้แหละครับคุณผู้ชมแล้วดูสิ เขาบอกว่าเป็นหลังของโรงแรมวังทองตรงนั้นแล้วก็มีการบอกเหมือนกันว่ากระแสน้ำมันค่อนข้างเชี่ยวกรากแบบนี้ครับคุณผู้ชมเลยต้องประสานกับเฮลิคอปเตอร์มาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาช่วยเลยเปิดปฏิบัติการเมื่อเรือของพี่ไทยเอกพันธ์ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงได้ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ฮะ โอ้โหดู
ผู้ชมคะคือจะบอกว่าไม่ใช่ภาพที่ได้เห็นบ่อยนักในไทยแต่ก็ไม่ใช่
เราเคยเห็นในเมืองนอกนะ
ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็นและไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะเห็น
โอ้โหดู
นี่คือเฮลิคอปเตอร์ค่ะของทหารนะคะ แล้วก็ร่วมกันกับทางด้านของ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญู ฝั่งหนึ่งอยู่ภาคพื้นดิน อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางอากาศ ช่วยกันนำผู้ป่วยสองคนค่ะ ขึ้นกระเช้าไปบนเฮลิคอปเตอร์ มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาล ได้คุยกับพี่ไทยเอกพันธ์ จริงๆน่าจะช่วงก่อนเกิดอุบัติเหตุ
อืม
ในช่วงบ่ายวันนี้ก็บอกว่าตอนนี้หน่วยงานต่างๆพยายามจะเข้าถึงคนที่ติดอยู่ด้านในให้ได้มากที่สุดแต่ยอมรับว่ากระแสน้ำยังแรงมากการจะนำเรือเข้าไปด้านในก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเบื้องต้นเองการอพยพคนถ้าบอกว่าเป็นร้อยอะค่ะยากก็เลยจะเอาพวกอาหารและน้ำเข้าไปส่งให้ได้ก่อนแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ที่แม่สายเองระดับน้ำน่าจะลดลงเรื่อยๆ ก็จะนำรถยกสูงเนี่ยเข้าไปช่วยพาคนออกมาด้านนอกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สถานการณ์ตอนนี้ประชาชนก็กลับเข้ามาที่ในพื้นที่ของตัวเองก็เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันลงเยอะมากประมาณเมตรกว่านะครับน้ำตัวน้ำลงไปแต่มีมันมีบางจุดที่น้ำยังไม่ลงนะครับน้ำกระแสน้ำก็ยังรุนแรงอยู่นะครับบางบ้านที่เขาอดน้ำอดข้าวกันมาสาม สามวันเนี่ยก็ยังยังคงไม่มี มูลนิธิหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยเอาข้าวไปถึงนอกจากกองทัพบกที่ เฮลิคอปเตอร์หย่อนอาหารลงไปแต่เมื่อเช้าเนี่ยพี่เข้าไปหมดแล้ว เอาข้าวข้าว แล้วก็ประชาชนที่นับถือ นับถือศาสนาอิสลาม ที่เขาต้องต้องทานข้าวของอิสลามแต่มีอิสลามจากข้างบนเนี่ยฝากข้าวพี่ไปน้ำมันยังเชี่ยวอยู่ก็เลยบอกเขาว่ารอพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งรอพรุ่งนี้วันน้ำมันจะลดลงอีกเยอะเลยอ่าถ้านักตอนนั้นน่ะจะเอารถขับเข้ามารับ
คุณผู้ชมคะก็สามารถช่วยผู้ป่วยที่ติดอยู่ด้านในสองท่านให้ออกมาได้แต่หลังจากนั้นคล้อยหลังไปแป๊บเดียวจุดตรงนี้เลยหลังโรงแรมวังทองค่ะก็เกิดอุบัติเหตุเลยน้ำวนซัดจนเรือลำนี้พลิกคว่ำแต่ทั้งหมดเจ็ดท่านปลอดภัยดีสถานการณ์น้ำที่แม่สายอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีมวลน้ำเนี่ยลงมาเพิ่มเติมไม่ได้มีฝนตกเพิ่มทางฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมาเป็นต้นมาระดับน้ำเนี่ยน่าจะลดลงเรื่อยๆแต่ตั้งแต่สิบเอ็ดกันยายนน้ำในพื้นที่ที่ท่วมสูงที่สุดสูงถึงสามเมตรนะคะ
ครับ อืม
บ้านชั้นสองเนี่ยเกือบจะครึ่งหนึ่งหายไปแต่เขาบอกว่าน้ำมาไวก็ลงไวเหมือนกันน้ำจากอำเภอแม่สายจะไหลออกแม่น้ำสาย
ครับ
ซึ่งอยู่ทางแม่น้ำสายออกทางด้านข้างแล้วก็ลงสู่แม่น้ำโขงไประดับน้ำตรงนี้ก็จะลงไปละในวันที่สิบสองกันยายนสิ่งที่หลงเหลือไว้คือพวกดินโคลนขี้เลนนะคะแต่ก็เป็นความเสียหายที่จะต้องฟื้นฟูในระยะยาวต่อไปแต่ในขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งซึ่งก็มีน้ำไหลเข้ามาเหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำตรงนี้นะเป็นทางฝั่งของแม่น้ำกกคุณผู้ชมคะแม่น้ำกกซึ่งไหลผ่านตัวเมืองจังหวัดเชียงรายน้ำก็เอ่อท่วมสองจุดอีกเหมือนกันก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาถ้าเปิดภาพของตัวเมืองเชียงรายวันนี้ขึ้นมา
อืม ครับ เออ
ที่บอกว่าสถานการณ์ในตัวเมืองวันนี้น้ำก็เยอะแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมคะ นี่ภาพมุมสูงจะเห็นว่าในตัวเมืองพวกห้าแยกพ่อขุนเมงรายจุดสำคัญต่างๆทั้งสนามบินโรงพยาบาลสำคัญแทบจะเข้ามาถึงไม่ได้แล้วนะคะ
อืม ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ใช่ว่าน้ำจากแม่สายเนี่ยพอเริ่มลดระดับแล้วมาท่วมที่เมือง แม่น้ำกันคนละเส้นนะฮะคุณผู้ชมอันเนี้ยมันประจวบเหมาะที่เชียงรายเขาถึงบอกว่าตอนนี้เราต้องเซฟเชียงรายและเชียงรายวิกฤตจริงๆแม่สายก็ท่วมจากแม่น้ำอีกสายหนึ่ง เมืองก็ท่วมจากแม่น้ำอีกสายหนึ่งตอนนี้มันท่วมพร้อมกันไปหมดเลยแล้วบรรยากาศในพื้นที่เมืองคือพื้นที่เศรษฐกิจท่วมทั้งหมดนะฮะวันนี้บรรยากาศในตัวเมืองเมื่อวานนี้เราก็รายงานแล้วแล้ววันนี้น้ำเริ่มไหลเชี่ยวกรากมากกว่าเมื่อวานอีกนะฮะ
ก็ภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงน้ำขึ้นสูงมาเป็นเมตรๆนะคะแล้วค่ำคืนนี้จะอยู่กันยังไงติดตามบรรยากาศสดๆจากผู้สื่อข่าวเราน้องเนมพานุพงศ์สุรภาพนะคะรายงานสดเข้ามาจากจุดบ้านปางลาวที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายณขณะนี้เลยเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับเราอยู่ที่บ้านปางลาวตำบลบ้านดู่ครับคุณผู้ชมให้ดูบรรยากาศสดๆตอนนี้จะเห็นนะครับว่าตอนนี้กระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างแรงมากจริงๆโดยพื้นที่บริเวณเนี่ยครับถูกน้ำท่วมเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาโดยเมื่อวานนี้พื้นที่บริเวณนี้ครับยังไม่มีน้ำเข้ามาแต่ระดับน้ำในแม่น้ำกกเนี่ยครับมีการเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้น้ำเนี่ยได้ไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่บ้านปางลาวนะครับจะเห็นนะครับว่าซึ่งก่อนหน้านี้ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบบ้านปางลาวพบว่าชาวบ้านที่นี่ครับอพยพออกไปอยู่บริเวณอื่นหมดแล้วนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับว่าค่อนข้างมืดและไม่มีชาวบ้านอยู่แล้วขณะที่ด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมนี่คือบริเวณด้านหลังสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับจะเห็นนะครับว่า กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะฮะรถจักรยานยนต์ตรงนี้ครับไม่สามารถไปต่อได้ถูกจอดทิ้งไว้นะครับคุณผู้ชม โดยผมเนี่ยตะเวนลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบ จนกระทั่งพบกับกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นคนงานแรงงานชาวเมียนมาครับที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่ ตอนนี้ยังไม่ได้อพยพไปไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมสำรวจเข้าไปด้านในเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เหมือนเป็นพื้นที่ขาดการติดต่อตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามานะครับเนื่องจากอยู่บริเวณด้านหลังของใกล้ๆกับสนามบินแม่ฟ้าหลวงนะครับซึ่งการเดินเข้าไปเนี่ยตรงนี้ข้างหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยคือบริเวณแคมป์คนงานก่อสร้าง ซึ่งตอนนี้ถูกน้ำท่วมหมดแล้วโดยน้ำได้ไหลทะลักเข้าท่วมและเพิ่มระดับสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนื่องจากบริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่ต่ำนะครับทำให้น้ำจากแม่น้ำกกเนี่ยครับที่เอ่อล้นขึ้นมาและเพิ่มระดับสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับจนไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตรงนี้ นอกจากนี้บริเวณสนามสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่ทีมข่าวสำรวจก่อนหน้านี้ครับก็พบว่าถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเนี่ยครับคุณผู้ชมดูสภาพความเป็นอยู่ที่ของพี่ๆแรงงานชาวเมียนมาที่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้พูดคุยนะฮะก็ต้องอาศัยนอนอยู่บริเวณนั่งร้านอย่างเงี้ยครับสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปสำรวจความเป็นอยู่เลยนะครับเพราะเขาบอกนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาแจกข้าวของ ทำให้เขาเนี่ยให้ให้คุณผู้ชมเห็นนี่คือ อาหาร ที่ตอนนี้ถูกเอามาผูกไว้ ประทังชีวิตในวันอื่นๆนะครับเขาบอกว่าเขาซื้ออาหารพวกนี้มากักตุนไว้เองนะฮะโดยที่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาแจกให้พวกเขาเขาต้องทำหน้าที่ในการเฝ้าของบริเวณนี้เป็นอุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหมดนี่คือพี่ๆแรงงานชาวเมียนมาทั้งสามคนนะฮะที่ต้องอาศัยอยู่บริเวณนั่งร้านตรงนี้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะครับให้ดูที่หลับที่นอนก่อนครับเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่านอนพร้อมกับอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องมือช่างลักษณะอย่างเงี้ยครับถามนิดนึงพี่ตอนนั้นสถานการณ์น้ำเนี่ยท่วมตรงเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับในบ้านปางลาว
แต่คุณนี่ครับแม่ เดี๋ยวพี่ผมโทรมานี่
อืม
สิบเอ็ดโมงประมาณมาแล้วก็
ประมาณประมาณเที่ยงเที่ยงวันนี้อืมแล้วอยู่กันยังไงครับพี่
ครับ ผมนี่ใช้คอมมาตามใช้คอมมาตามแล้วก็ไปเพื่อนนั่นแล้วนี่ครับ
อืมครับ
นำมาแล้วก็
น้ำมา
ครับ
อืมแล้วคือไม่ออกไปไหนเลยเหรอครับ
ไปนี่ไปอยู่ผมไปสุกเก่าสุกไข่นี่ไปอยู่ครับ
อืมได้ครับเนี่ยคุณผู้ชมนี่ก็คือเสียงสะท้อนของแรงงานชาวเมียนมาซึ่งอาจจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็เป็นอีกคนคนหนึ่งครับเนี่ยที่ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากให้คุณผู้ชมดูสภาพอาหารการกินของพี่ๆเขานะฮะก็จะเห็นนะฮะเนี่ยกับข้าวที่พอประทังชีวิตได้ก็จะเป็นสภาพอย่างเงี้ยครับเป็นปลากระป๋องข้าวเปล่าแล้วก็อย่างเงี้ยครับที่ซื้อมาประทังชีวิตซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่บ้านปางลาวเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะวิกฤตนะครับ ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักกับสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นจริงๆกระแสน้ำค่อนข้างแรง ตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเองเนี่ยยังคง ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นนะครับเหลือแต่เพียงแรงงานแบบพวกพี่ๆเขานะฮะอยู่ในพื้นที่ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เหมือนเป็นลักษณะพื้นที่ต่ำทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องถูกน้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมและได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมซึ่งหลังจากนี้เรายังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดนะครับแม้บางส่วนระดับน้ำเนี่ยจะมีการลดลงไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากในพื้นที่ตัวเมืองเชียงรายครับยังคงมีน้ำเติมมาอย่างต่อเนื่องครับและนี่ก็คือบรรยากาศสดๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณน้องเนมพานุพงศ์ค่ะวันนี้อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองคุณผู้ชมคะริมฝั่งแม่น้ำกกอย่างที่เล่าให้ฟังน้ำมันเอ่อเข้าสองฟาก
อืม
แล้วก็ถูกตัดขาดเลยสองฟากนี้ไปมาหาสู่กันไม่ได้ช่วงเช้าวันนี้น้องเนมลองสำรวจบรรยากาศที่บ้านน้ำลัดนะคะอยู่ที่ตำบลริมกกเห็นบอกตั้งแต่เมื่อคืนคือน้ำขึ้นท่วมสูงเร็วมากใช่ไหมอย่างที่บอกสนามบินก็เตรียมตัวไม่ทันหมู่บ้านนี้อพยพคนออกได้ไม่ทันเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ค่ะต้องช่วยกันลำเลียงคนที่อยู่ด้านในออกมาจะเห็นว่าพ่อเฒ่าแม่แก่ทั้งนั้นคุณผู้ชมคะ
ครับ
นั่งเรือกันมาแต่จังหวะหนึ่งน้ำไหลเชี่ยวอีก บางช่วงเรือเกือบจะเสียหลักตกคลองจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งช่วยกันเอาเชือกมารั้งเอาไว้ไม่ให้เรือเนี่ยมันถูกกระแสน้ำพัดไปค่ะ
เอาเกาะอันนี้เลย
สอบถามเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่านะคะบอกว่าการอพยพชาวบ้านที่ติดอยู่ด้านในมีอุปสรรคเหมือนกันเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นร่องน้ำทำให้กระแสน้ำแรงโอ้โหถ้าถ้าฟังเสียงน้ำด้วยเนี่ยดูสิดูสิ ต้องเอาเชือกอ่ะเหมือนกับผูก จูงไปด้วยค่ะเพราะกระแสน้ำแรงมากจะอพยพชาวบ้านแต่ละทีใช้เจ้าหน้าที่นับสิบนายมาประคองเรือเอาไว้ไม่อย่างนั้นกระแสน้ำซัดเรือไปอีกแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุกับเด็กค่ะในการทำงานก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่าปกติ
น้ำมันมันแรงจัดเลยใช่ไหมตรงนี้ครับ
ตอนนี้แรงมากเลยครับ
อืมเมื่อกี้เรือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ใช่ เขาต้องต้องผูกเชือกไว้เพื่อล้างล้างทุ่นแรงไป
อืม
งั้นไม่งั้นไม่ไหวถ้าถ้าแรงคนอย่างเดียวไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่พอ
อ่า อืมครับคือเรือมันเป็นเป็นเหล็กแล้วก็เป็นพอเจอมันน้ำมันแรงแบบเนี้ย
ใช่มันเป็นเหล็กแล้วก็มันต้องใช้จำนวน ใช่ครับ
อืม คนยังติดอยู่ข้างในเยอะไหมครับ
คนยังติดอยู่ที่ ในโรงเรียนอีกประมาณร้อยคนคนแก่บางคนก็ไม่ไม่ยอมออกมา
ร้อยกว่าคน ไม่ยอมออกมา
ใช่เขาเขาก็ห่วง
คือลักษณะการผ่านจุดเนี้ยที่มันเหมือนเป็นคอสะพานแล้วมันก็น้ำไหลเชี่ยวเนี่ยวิธีการต้องทำยังไงครับ
โอ้นี่นี่ต้องขนาดเจ็ตสกีเจ็ตสกีเรา
อืม
ต้องใช้ความความไวความความแรงเลย
อืม
มากถึงถึงจะผ่านไปได้
อืม อืม
ว่าแรงมากก็มันก็ไปสะเทือนเข้าบ้านเขาก็เขาก็
อันเนี้ยไปขนเนี่ยเวลาผ่านตรงเนี้ยมันต้องมีเชือกหลังผูกเชือกไว้
เขาจะ ต้องมีเชือกเชือกช่วยใช่ใช่ครับ
อืมผูกเชือกกับเรือไว้
ถ้าไม่ใช้เชือกช่วยไม่ไม่ไหวเชือก
อืมน้ำมันมันแรงจัดเลยใช่ไหม
นี่ฮะคุณผู้ชม แล้ววันนี้เองเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะว่าที่ชุมชนฝั่งมินเนี่ยที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกชาวบ้านได้รับผลกระทบนับร้อยหลังคาเรือนบางคนที่อพยพได้ทันและดูเพราะเข้าแม่แก่ทั้งนั้นเลยฮะเพราะน้ำมันมาเร็วมากที่ตัวอำเภอเมืองเชียงรายนะฮะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เนี่ยยังพอเดินกันได้แล้วมอเตอร์ไซค์ฮะใครหนีทันก็เอาไปไว้ชั้นสองก็น่าจะรอดแต่ถ้าเอาไว้ชั้นหนึ่งยังไงก็ไม่รอด สุดท้ายแล้ววันนี้มีครอบครัวของคุณยายท่านหนึ่งฮะซึ่งส่วนใหญ่มีแต่ผู้สูงอายุ
ครับได้เลยครับ
ต้องช่วยกันเข็นเรือพาคุณยาย แปดสิบเก้าโอ้โหจะเก้าสิบแล้วอะ
คุณยายสู้ๆนะ ได้ครับสู้ๆสู้ๆนะคุณยาย
ออกมาจากบ้าน แล้วก็ฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวออกมา
แข็งแรงอยู่ ตอนเก้า
เพื่อที่จะอพยพไปอยู่ในบ้านญาติ
อยู่มาเก้าสิบเนี่ย
แล้วบ้านของตัวเองชั้นล่างเนี่ยชั้นที่หนึ่งท่วมมิดทั้งชั้น ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้
มาเหนื่อยไหมคุณยาย
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยใจสั่น
อืม
ตุ๊บเลย
อืม น้ำมันมาแรงใช่ไหมครับคุณยาย
อืม
ที่บ้านท่วมเยอะไหมครับ
อืมอืม
อืม เท่าเอวเลยเท่าอกเลยเนาะ
อกเลยเดี๋ยวนี้อยู่ในบ้านอ่ะอยู่ไม่ได้เลย
อืม
เราอยู่ชั้นสองชั้นสองบันไดขึ้นไปสี่ห้าขั้นละ
อืม น้ำมันมาเร็วมากเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มาเร็วมากไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ
ไม่ทันเลย
อืม
บ้านไม่เหลือเลย
กลัวไหมครับว่าระดับน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
โอ้ยกลัวที่สุดเลยเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน
อืม
นอนยังไงก็นอนไม่หลับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ
อันนี้จะเอายายไปอยู่
คุณ
เนี่
กับญาติ
ผู้ชมฮะ
ยเอาคุณยายออกข้างนอกก่อน
ต้องออกข้างนอกก่อนแล้วที่หยุดคุยกันเนี่ยคือนั่งยืนพักเหนื่อยนะฮะคุณผู้ชม
อืม
แล้วถึงมีโอกาสว่าเออเดี๋ยวช่วยช่วยกันแล้วพากันออกไปวันนี้ฮะเพราะอะไรรู้ไหมคนแก่ก็ต้องมาเข็นเพราะถ้ารอเจ้าหน้าที่อย่างเดียวอ่ะที่เข้าไปด้านในรอไม่ไหวจริงๆ
คุณยาย ส่วนอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำกกค่ะน้องจ๋ามินตราเนี่ยไปที่ชุมชนกองยาวคุณผู้ชมคะมีชาวบ้านออกมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บอกมีคนป่วยเป็นคุณปู่อัลไซเมอร์ค่ะอยู่ด้านในอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปหน่อยแต่เห็นบอกว่ากู้ภัยเอาเรือเข้าไปไม่ได้ระดับน้ำแบบกระแสน้ำเชี่ยวมากต้องถอยกลับออกมาแล้วหาวิธีใหม่คือจะเอาอาหารเนี่ยส่งเข้าไปด้านในก่อนเพื่อให้คุณลุงได้ทานยาในปฏิบัติการครั้งนี้เห็นบอกว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งคือคุณธนารักษ์เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเคยทำอาชีพติดตั้งระบบเสา tower ค่ะก็เสนอวิธีบอกถ้าจะเข้าข้างในเอางี้ไหมล่ะเอาเรือเล็กผูกเชือกแล้วลากเรือเข้าไปเพื่อรับผู้ป่วยออกมาคือเหมือนกับเรือมันพายไม่ได้
อืม
ก็เลยใช้วิธีลากเรือเข้าไป แล้วเดี๋ยวจะไปนำตัวของคุณคุณคุณลุงที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมาข้างนอกก็ช่วยกันลากไปจนถึงสามแยกชุมชนกองยาวแล้วก็เอาเรือเนี่ยผูกยึดเชือกเอาไว้ที่เสาไฟฟ้า แล้วก็เข้าไปรับผู้ป่วยด้านในสักพักหนึ่ง สามสิบนาทีผ่านไปชาวบ้านก็ลากเรือออกมาด้านนอกโดยมีคุณลุงดวงจันทร์ค่ะเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ นั่งอยู่ในเรือด้วยก็นำตัวออกมาได้โดยสำเร็จสอบถามกับคุณลุงถามว่าลุงหิวไหมทานข้าวแล้วหรือยัง คุณลุงบอกจำไม่ได้ว่ากินอะไรเข้าไปแต่น้ำท่วมที่บ้านก็ลึกพอสมควรคุณผู้ชมคะที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคุณลุงแกเป็นอัลไซเมอร์แต่ญาติคือคุณสิริพรบอกว่า เมื่อวานนี้ขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยไปแล้วหลายครั้งให้ขอเข้าไปช่วยหน่อยแต่เห็นบอกว่ากู้ภัยก็เข้าพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เพราะมีอุปสรรคหลายเรื่องอีกเหมือนกัน
กินข้าวยังลุง กินแล้วกินอะไรคะ
ไม่รู้
กินอะไร กินอะไร
ผัดอะไร
ผัด
ผัด
กะเพราผัดอะไร
ผัดอย่างหัวกินได้ไหม ไปซ่อหาร้านกาแฟมีใครอยู่หรอกไปว่านั่งบน
น้ำสูงไหมคุณลุงคุณลุงจ๋าน้ำสูงไหมที่บ้าน
สูง
สูงไหมน้ำสูงไหมที่บ้าน
แล้วไอ้มันไปไหน
ไหนจ๊ะ
เอว
รถ
เอวเข่าต้นขา
ลงนี่หมดแล้วกัน
อยู่กี่วันแล้วนะเมื่อวานตั้งแต่เมื่อวานเหรอจ๊ะ
ครับ
วันใหม่ๆอ่ะ
เหนื่อย
ใหม่ๆ
ไม่ตรงนี้ต้องทิ้งตัวลงทีแรกเที่ยว
เป็นไงบ้างกลัวไหมเมื่อกี้ ไม่กลัว โอเค กินข้าวยังลุง
เนี่ยค่ะญาติก็นำตัวคุณลุงเนี่ยออกไปอยู่ด้านนอก
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรีโหลดเลย